อ่าฮะ ก็คือเราตัดสินใจเราจะเล่นต่อใช่ไหมตอก
ที่ได้เปิดตัวแล้วนะ อืม
<coughs> อ่ะ
โอเคฮะ
ต่อก็ต่อไอ้ command wait ก็คือบอกให้เพื่อนหยุดได้ เออถ้าเกิดผมกดให้ไหมผมผมสั่งให้คุณหยุดคุณจะหยุดปะ
ผมไม่หยุดฮะเรื่องนี้ผมจะไม่หยุดฮะ
<laughs> นั่นไง แนะนำอ๋อมันให้เราไปใช้กับบอทนั่นเองนะ
<laughs> ใช่ไหมนี่ chapter สี่ใช่ป่ะ
บอทนี่คือย่อมาจาก bottom ใช่ไหมครับคือ bottom lane คือเลนล่างใช่ไหม
ใช่ฮะ
ไม่ใช่นะ
เอาผมคิดว่าบัตผมคิดว่า bottom ที่แปลว่าตูด
อ่ะ ยิ่งใหญ่อีกแล้ว
<laughs> คิดเรื่องเดียว
เอ้ยแต่พัด
คือเดี๋ยว
นะ
chap chapter สี่ไป China ใช่ป่ะมันจะไปไงมันไม่มีอะไรเลยนะ
เฮ้ยคุณอย่าดูถูกพลังของ leon ดิ
ทำไมเขาวิ่งได้เหรอ
เฮ้ยคุณมีขาป่ะล่ะ <laughs> ไอ้ยาเครื่องบิน
เอาผิดด้วย เอ้แต่ที่ผมผมสืบมานะ
หน้าสามสิบ
leon อ่ะมันเป็นคนที่ขับยานพาหนะไม่เป็นเลย
ก็นี่ไงคือคุณคุณ
ดูได้จากการขับรถตำรวจตอนแรก
<laughs> คุณก็คุณนั่งเป็นผู้โดยสารใช่โอ้ถือ ว่าแต่เดี๋ยวที่สงสัยคือ
อะไรเนี่ย
He's in Chinese airspace.
สถานการณ์แบบแบบเอาเขาเรียกว่า อ่า apocalypse อะไรเงี้ยคือแบบไอสถานการณ์ที่
Good.
อ่า
เกิดเรื่องมากมายมันมีเครื่องบินบินอยู่เหรอวะ
นี่คือไม่ส่วนตัวไง
เหมือนกับเกิดก่อการร้ายขึ้นเนี่ย
ขนาดไอ
How you holding up?
คุณจะปล่อยให้เครื่องบินบินไหม มันไม่ใช่
ผมไม่ปล่อยฮะ
มันไม่ใช่เว้ย
Why didn't you turn me in?
ทำไมนายไม่จับฉันล่ะ
You could have cleared your name.
นายจะได้
Maybe.
อ่าละเขาเรียกว่าอะไร
But
ละ
wouldn't have stopped Simmons. Besides,
ไม่ถ้าเกิดฉันจับเธอมัน
you starting to grow me a little bit.
ก็ไม่ทำให้ซีมอนโดนจับอยู่ดีอ่ะ งงเริ่มจะงงแปลเองเริ่มจะงงเอง <laughs> แปลอะไร เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าภาคนรกใช่ไหม
นี่คือหนังเรื่องเจ็ดศูนย์สี่นะฮะ
เอาแล้วไง
ไม่ใช่
เครื่องบินมรณะสินะไป
ใช่ฮะคือมีมา
จะบอกนะว่ามันจะให้ leon ขับเครื่องบิน
อย่านะ
ไม่ไว้ใจอ่ะนั่นไง leon
Helena!
อู้
เอ้ย
เฮ้ยมัน
เวลาซีมันงอกออกมา
อ๋อซีเวลาก็คือมันจะมีจะมีร่างต้นนั่นเองแล้วพอร่างต้นแตกออกมาก็จะกลายเป็นคนเผ่าพันธุ์ใหม่ฮะคือ อิว
โอ้ยอีนี่อีกแล้ว
อีนี่ ไอ้นี่จริงๆมีจุดอ่อนตรงไหนเรายังไม่รู้เลย
Don't suppose I think you fly a plane, do you?
อ่ะ ใครรู้ก็บอกกันหน่อยนะผู้ชม
คุณยิงไว้นะเดี๋ยวผมวางระเบิด
คุณจะวางระเบิดเหรอ
ใช่ครับผมเหลือหนึ่งอัน
แล้วคนบนเครื่องเอ้าเราไม่มีระเบิดแหละ ไม่มีเหรอตอก
วิ่ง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 
One.
เฮ้ยต้องยิงขามัน
Maybe the same kind of monster we saw back at the cathedral.
อิวอย่าอย่าฉันไม่อยากดูดนม
What?
โอ้ ยิงขามันเปล่าวะ
Uh, all right, hold on. I'm looking something up.
อ๋อมันบอกว่าให้ไอ้ฮันนิแกนให้ให้ช่วยหน่อย รู้สึกว่าเอ้า
เอ้ยค้าง ตายแล้วเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยตอกได้ปืนใหม่ Lightning Hawk
ไหน
Rifle เอ้ย
เอ้ยจริงด้วย
แมกนัม อิวไปไหนแล้วอิว
Damn it!
เดมิดเอาเราเผลอกดลัดหรือเปล่าวะ
ต้องไปต้อง
ต๊อกขับเครื่องบินดิ
Leon, Helena, do you read me?
อย่า สิฮะ
leon helena ดีฉันไหม
อยู่ข้างหลังข้างหลัง
There's something wrong with the pressure bulkhead.
ข้างหลังเราต้องไปข้างหลัง
อ๋อมีปัญหาเกิดขึ้น ที่ระบบ
Get to the tail of the plane, find out what's wrong.
ไอจัดการ ความดันในเครื่องบินนะไปที่หางเครื่องบินนะไป คิดว่าจะมีคนกลายเป็นซอมบี้กี่ โอ้ยยิงคนไม่ได้นี่หว่า
ถ้ามัน
Everyone calm down.
เฮ้ยเฮ้ย
Get in your seats and stay there.
โอ้ยตกใจ หมด
มันน่าจะพ่นมันน่าจะพ่นตดแล้วคราวนี้คนจะกลายเป็นซอมบี้เพราะฉะนั้นต้องฆ่าซอมบี้ก่อน ไม่ใช่ทางนั้นทางนี้
โคตรสวยละทางตันว่ะเฮ้ยมีกระสุนด้วย แหลมเป็ด กระสุนเราหมดแล้วอ่ะ Lightning Hawk
นั่งที่เอาทุกคนนั่งที่นั่งที่ไว้ฮะพวกเรากำลังจะเคลียร์
กระสุนปืนเยอะเอ้า ทางตันอีกแล้ว รู้สึกเราจะเป็นหลงทางอะเนี่ย
เอากำคุณมาทางนี้ดิเออทางนี้
ฉันเหมือนคนหลงทาง เอามี herb ฮะผสมเลย
นี่มี herb นี่
ผสมเลยฮะมีหกลูกแล้ว โอ้ยเฮ้ยลืมไปผมยังไม่ได้ตากผ้าเลย
เอากำจะตากทำไมฮะ
โคตรก็ซักไว้ไงไปโอ้ไปแล้วรีบไป อุ้ย เฮ้ย เอ้ากำ นี่หมุนด้วยความเร็ว
ผมมี assault rifle
สูงหมุนด้วยความเร็วสูงนี่เปิด ทีมมัน leon นำไปเลย
อ๋อเราต้องล่อมันตกเครื่องบินแน่ๆเลย
คุณเข้ามายังเนี่ย
เข้ามาแล้ว
ปะ ก็สำหรับ part นี้คือ chapter ที่อุ้ยไอ้ร้อน
สี่
chapter ที่สี่ใช่ป่ะ อะไรคุณทำอะไรคุณรอใคร
รอคุณนะฮะ
อิวเอาไม่ใช่อิวอะอู้เออ
เออ
อะฮึบอะฮึบอะเหือ มา แล้วทำไมต้องส่งมาสองคนครับส่งเจ้าหน้าที่มาคนเดียวก็พอแล้ว
I think we made it in time.
ฉันคิดว่าเรามาทันเวลานะนะ แต่เอ้ยอะไรแป๊บๆ เอ้ยต๊อกตรงข้างล่างถังถังแก๊สนั้นเราเห็นอะไรมีขวดยานั่นไง first aid spray ต๊อกเห็นป่ะ
Shit! It's leaking that same gas!
We have to get rid of it! We need to open the hatch!
รอไว้รอไว้
รออยู่ต๊อก
เนี่ยคันโยก คุณล่อคุณล่อมันตกไปมันเขาล่อมันตกไป
เราโดนมันกินอยู่ เราตกเองดีกว่าไหมเนี่ยฉากคุ้นๆนะมันเป็นภาพเดิมๆมั้ยเนี่ยภาพเดิมๆไหมไม่ใช่ใช่ป่ะ
เนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ภาพเดิมๆมั้ยเนี่ย ไม่ไม่ใช่ก็ไม่คุณจำได้ไหมตอนแรกอ่ะอ๋อ
ไปไป
ตอนแรกคุณภาพเดิมๆหรือเปล่าวะไม่หรอก นั่นไง
เฮ้ย
ผมว่าภาพเดิมๆว่ะ เอาเอาเชนเด้กดไม่ทัน
กดสเปซบอกอาสิฮะ นี่คุณยังจำไม่ได้แล้วฮะว่าเวลาหลบอะไร ต้องคุณทำเงี้ย
เอ้ยบอกแล้วว่ามัน
เอาลงกดโนอีกกำลงกดโน
เอาโคตรสวย
<laughs> ครับครับครับ
ครับ อ่ะหลังจากเมื่อกี้มีปัญหาทางเทคนิคครับก็ อะไรวะ
พี่ไปกดโนฮะ
<laughs> ไม่ continue นั่นเองอะทีนี้เราจะมาอัดต่อรู้เปล่าอัดต่อแล้ว
ไม่ใช่
โคตรกระตุกเลยมา เราลงแผนการของเราเป็นยังไงครับแผนการ
แผนการก็คือให้คุณล่อมันแล้วผมเปิดประตูให้มันตกไป
อ่าแล้วแล้วแล้วแผนสำรองอะ
โอเค อันสองก็คือ
<laughs>
เรายิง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 แล้วก็ยิง
มันมันใช่แผนไหมเนี่ยโอเค แบบเหมือนกับคนไม่มีไม่มีแผนการเลยโอเคมันมาแล้วรู้สึกว่าตอนเรายิงหัวมันใช่ป่ะมันจะมีมันจะโชว์ลิ้นออกมาด้วย
แผนการของผม ครับล่อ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 
วิว เรายิงมันอยู่แหละ
It's licking that same gas!
เอ้ยเปิดแล้วเตรียม
อิวมันกอด กอดหนูทำไม เอาไปละ spacebar R ใช่ป่ะ
เอา
เอามันไปละ
เอาเอา spacebar R เอามือวางไว้เอามือไว้ที่
มันไปละ
spacebar R แล้วกดซ้ายขวาไปเรื่อยๆ
วางแล้วฮะ ต้องกดซ้ายขวาเลยเหรอ อ๋อใช่ คลิกซ้ายคลิกขวา
เอาก็ซ้ายขวาตอนไปไปไง
คลิกขวา คลิกซ้าย คลิกขวา คลิกซ้าย คลิกขวา
เตรียมเตรียม
spacebar R
เอ้ย
อู้มีกล่องหนึ่งคุณเห็นป่ะ
น่าจะน่าจะไม่แล้ว
หืมตะปบเป็นตุ๊กแกเลยทีเดียว
เย้พูดถึงตุ๊กแกผมเก็บตุ๊กแกเราไปเก็บ first aid spray กัน
ผมเก็บมาแล้วแหละ
เก็บ first aid spray
ไม่ใช่ first aid spray มันคือยาดับกลิ่นปาก
โอ้โหอร่อยเลย
ไม่ใช่ โอ้ยภาพเบลอ รู้สึกว่าเราจะ lag อะเนี่ย
เก็บเก็บ
Plane's gaining altitude. Get to the cockpit.
ไปที่ cockpit ครับต้องการคนขับ อ่า อันนี้ผมว่าไม่พลาดแน่ มีคนเดียวที่ขับเครื่องบินเป็นใน
ไม่ฮะ แต่ <laughs> แต่อย่าลืมนะครับว่าเขาเป็นยังไงฮะ
อุ้ย
เขาเขาขับยานพาหนะ
อุ้ยรู้สึกไม่ดีว่ะตองเอ้ย
เอ้ย
<laughs>
ซอมบี้เยอะแน่ๆครับเตรียม assault rifle ไว้เลย
เข้าไปครับ คุณ นั่นไง นั่นไง
หนึ่งตัว
เช่มากเหอะเฮ้ย เอ้ย
จำ
อุ้ย จำหน่ายกระสุนกันเลยทีเดียวยิงกันอย่างนี้ ผมแจกกระสุนฟรีฮะ กระสุนฟรี กระสุน กระสุนฟรี อืม
เย้
เอา เอาอุ้ยเรายิงลีออนทำไม
สวัสดีฮะสวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอา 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 ไม่รู้เราจะยิงลีออนทำไมเราก็ตกใจนึกว่านายเป็นซอมบี้
แล้วผมกำลังมัน
Damn it, we were too late.
กำลังมันนะ
เฮ้ย รู้สึกว่าเราจะกระตุกมากเลย
วินาทีนี้
รู้สึกว่าเครื่องมันจะร้อนอ่ะ เพราะว่าอะไร อากาศร้อนเนี่ย อากาศร้อนทำให้คนเป็นบ้าได้
อากาศร้อนทำให้เครื่องร้อน
ใช่
ไอ้ข้างหลัง
เครื่องร้อนทำทำให้เครื่องบินสั่นได้ด้วยแหละ
เอิร์ฟเอิร์ฟเอิร์ฟมีเอิร์ฟด้วย
โอ๊ยโอ๊ย ไหนเก็บมาแล้ว
เอาเหรอ
ผมไวกันนะ
ทางไหนวะ
ผมไวมากนะ
งง งงงวยกับทางอ๋อทางนี้
ทางไหนอะ
เอ้ยตบทีหนึ่งเอ้ยตบหน้าทีหนึ่งนี้อยากตบมานานแล้ว
ทางไหนอะ ทางไหนอะ
ไปช่วยกัน
เอาทางนี้เหรอ
ต้องกดตัววีตรงนี้ฮะ
ทีบ เอ้าไม่ใช่ถีบเหรอ ดันเหรอว่าถีบ
ดันฮะดัน
เอ้ย ถามหน่อยเถอะ คือเรา เรายังจะขับเครื่องบินอยู่เหรอ ดูจากสภาพแล้วแม่งน่ากระโดดลงไปมากเลยอะ ดูไม่แบบว่ามันมัน
เอ้ย โดดลงไป
อะไรเงี้ยนั่นนั่นอ่ะอูเจ็บ
เราไม่ต้องโดดมันส่งให้เราโดดเอง
มันไม่น่าอยู่นะ เครื่องบินสภาพแบบนี้นะ
This is why I can never sleep on planes.
นี่แหละ เป็นเหตุผลว่าทำไมฉันถึงไม่นอนบนเครื่องบิน มันใช่เรื่องปกติซะที่ไหนล่ะเรื่องนี้ เอาเอาเอาตก
เอ้ยกำ
ตก โอ๊ย ตก อือหือ อือหืออือหือ
ตอนน้ำหน้าฮะ
อือ สี่ตลบเลยทีเดียว
อ๋อมันต้องมี item หนึ่งนี้แน่เลยผมหาก่อน
มันมาปูวะ ปูวะอะไรเนี่ย รู้สึกว่าเราจะเดินสำรวจได้ใช่ป่ะ เขาบอกให้เราเดินสำรวจเราก็ต้องสำรวจเนาะ
ใช่ใช่แต่ไม่มีอะไร
เราไม่ควรจะ
ไม่มีอะไรในกอไผ่ เอาไว้หางเครื่องบินกับปีกเครื่อง
คุณขับครับ
บินบิน
Jesus Christ, how much worse can this get?
ซ้ายอะ
โอ้ยมันแย่เลยถ้าขนาดนี้ โอ้โหปีกพังแล้วหางพังด้วย
When you open the hatch, you destabilize the plane by letting the pressure out.
อ่า
Leon, you're gonna need to take the controls.
นั่นไง leon ขับครับเขา
I was afraid you were gonna say that.
บอก ฉันก็
เยเค
ฉันกลัวว่านายจะพูดอย่างนั้นแหละนายขับครับ เชิญฮะ
ฉันก็กลัวว่าเธอมองไม่ชัด
Fine, I'll fly. You do something about
<laughs> ที่เธอพูดนะ
<laughs> เพลงนี้อันตราย
ที่เธอพูดอาจจะดูไม่ดีนะ
เออเดี๋ยวปวดขยับ
Okay,
ขาเธอเป็นลูกตัว
first, switch off the autopilot to
โอ้ยมันจะเยอะ
เอ็ม
restore manual control.
ขนาดนี้เหรอ leon มันมีปืนด้วยอ่ะ
Then, press the third button in the
ผมหาอยู่ ผมหาอยู่
จะบอกว่าเราไม่มี
fourth row of the upper
assault rifle แล้ว
ผม
panel.
ล่ะ
หาอยู่ผมหาอยู่
Okay, now pull the lever on the right-hand side.
เว้ยผมเชื่อใจคุณได้ป่ะเนี่ยให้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 คุณขับเนี่ย ไอ้เจเด้กระสุนหมด
เอ้ยผมมั่นใจในตัวคุณเอ้ยผมมั่นใจในตัวคุณที่คุณจะฆ่ามันได้
ฆ่าได้แต่ด้านหลัง ถ้าเกิดนายเห็นนะก็นายจะรู้ซึ้งเลย
อ๋อผมเห็นอยู่ฮะผมเห็นประมาณสี่ห้าตัว
สี่ห้าตัวใช่ไหมมันไปหานายแล้วตัวหนึ่ง
How many levers does it take to fly this thing?
สองตัว แล้ว leon อย่างน้อยก็ยิงกลับหลังให้หน่อยโอ๊ยโคตรแรงเลยสัตว์ตกเอ้ยเจ๊เด้
ยิงไม่ได้ฮะ ไอ้จะละ
Almost there.
เฮ้ยขึ้นดิ
เกือบถึงแล้วเกือบถึงแล้วเกือบได้แล้ว
ขึ้นเร็วๆขึ้น
leon ไอ้ขับไม่ต้องขับให้ดีก็ได้ขอให้ลงจอดสวยๆหน่อย
เลย
โอ้ย เอ้า
อ้าวกำ
ใจใจ
เอาคิดว่าผ่าน อ๋อผมกดตัว อาร์ ไม่ทันโอเคฮะผมขอโทษ
โคตรสวยนายทำอะไรของนายเนี่ย
มาแล้วยังดีออนขับขับเครื่องบินไม่เป็น
ไม่ใช่ละ อาจจะไม่ใช่ที่ที่ leon ก็ได้นะ
ไม่อย่าพูดนะอย่าพูดไม่ดีไม่ดี
ไม่ใช่ก็ได้นะ
จูจูไว้จูจูไว้
จุจุ เสียงดังมากโอ้รู้สึกว่าเราต้อง
เธอปวดขยับขาเธอเป็นลูกตัวเอ็
Fine, I'll fly.
ม
You do something about this recession.
อาอาออกช้าๆฮะ
Got it.
ผมเชื่อใจคุณฮะ
Okay, first switch off the autopilot to restore manual control. Then, press the third button in the fourth row of the upper panel.
มันบอกให้เราปิด autopilot ทิ้ง ก่อนแล้วก็
จามครับขอโทษกดผิด
เอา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 อย่าเพิ่งตกดิ
ผมขอโทษครับผมกดผิด
อย่าเพิ่งตกดิ
ผมขอโทษครับ
Try it again.
Try again มันบอกให้ try again ได้ต๊อก
เอ้ยเอ้ยกดผิดขอโทษ
ไม่ต้องห่วงต๊อก
Okay, now pull the lever on the right-hand side.
เอ้ยจะตกถึงดินแล้วจะตกถึงดินแล้วตกถึงดินแล้วตกถึงดิน
อีกเก้าร้อยอย่าคิดมากอีกเก้าร้อยอย่าคิดมาก
เออเอ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
โอ้ย รู้สึกตื่นเต้นว่าไอ้คนขับนี่แหละไม่ได้ตื่นเต้นเพราะอะไรหรอก
อะไรฮะ
เฮ้ยต๊อก
Leon, pull the throttle! Pull up!
How many levers does it take to fly this thing?
กดแล้ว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 กดอยู่กดอาอยู่อ๋อกดอยู่อ๋อ
ต๊อกขอโทษ
ขึ้นดิขึ้นดิกดรัวๆเออเออ
โอ้ยขึ้นละ โอ้ยอีกแปดร้อยต๊อกอีกแปดร้อยเท่านั้น คงจะรอดแล้วนะ
อ่า
โอ้ยประเทศจีนประเทศจีน
รอด
ฉากนี้คุ้นๆนะ เอ้ยยะ
ไอ้ถ้า
เฮ้ย
แล้วเราจะมาพบกันใหม่ฮะ
หัว
ให้มันแหลกอ่ะให้มันแหลกอ่ะ
เราก็แหลกดอก
แต่ frame rate ผมเด้งที่หกสิบเลยนะ
ตูม frame rate ตอน cutscene มันหกสิบเลยนะ โอ้ยซีดเลยคนขับเครื่องบินนี่โคตรน่าไม่น่าไว้วางใจอ่ะ
แล้วเมื่อกี้เจอเอด้าผมผมไปแล้วผมไป <laughs> ไปหาเอด้า
สังกันเลย อย่าทิ้งกันไว้อย่างนี้สิ
ไม่ฆ่าเรา เราไม่ฆ่าสมงซอมบี้อะไรเอาหลุด
เอา มี searching for partner ด้วยโอ้โหเนี่ยสงสัยเน็ตเราจะบินแล้วล่ะมั้งเนี่ย
สวัสดี มามาอีกหนึ่งนาทีมันมันเราต้องรอฮะหนึ่งนาที
หนึ่งนาทีเลยทีเดียวนะ
รอฉันรอเธออยู่
อ่าบอกว่าของเราตอนนี้บอกว่า
จุจุ
ให้ยิงถังระเบิดที่ซอมบี้ถือมานะเพื่อประหยัดกระสุน
ใช่ฮะผมยิงตลอดฮะ
ยิงแล้วมันจะได้กระสุนยิงได้กระสุนคืนป่าวะ
ไม่ฮะคือ เรายิงแล้วมันจะระเบิดตู้มแต่คราวนี้ถ้าเกิดเรายิงไม่โดนเราก็เสียกระสุนฟรีเหมือนเดิม
แล้วก็ อืมนะแล้วมันก็บอกว่าซอม
นั่นแหละสิ่งที่ผมเจอ
บอกว่าซอมบี้แพ้ไฟด้วยแหละ มันเป็นเรื่องจริง
ผมคนก็แพ้ไฟนะผมว่า
เออวะ ยังไงแล้วก็มาถึงยาแล้วบอกให้กด H เพื่อผสมยาแล้วก็เอายาใส่ไปในกล่องทันทีไปใส่ในกล่องโบตันมินบอลนั่นเอง
อร่อยเลยฮะทุกรสชาติเย็นถึงใจอันนี้ไม่ใช่
อื มไปเราไป tie-in เขามากไหมไม่ได้แล้ว
ยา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 
อืม แล้วตั้งแต่เมื่อไหร่
ผมอ่านโดราแก๊กอยู่เนี่ย
Searching for partner เสร็จสำเร็จแล้วสำเร็จจริงหรือเปล่า
คือ ไม่จริงฮะ นี่ผมเจอนี่สิบวิธีพิชิตใจสาวแต่เราชอบผู้ชาย
คุณไปอ่านโดราแก๊กเหรอ เอ้ย
ไม่ใช่
อยากที่อยากรู้คืออัดอัดอยู่แล้วมันออกไปอ่านได้ด้วยเหรอเราทำไม่ได้นะ
ไม่ครับผมใช้ iPhone อ่านฮะ
อ้าว
ขอโทษนะฮะ
กับอืม เราก็นึกว่าอยู่ในคอมพิวเตอร์ซะอีกนะ
ไม่ได้หรอก
ไฟไหม้นะรู้สึกฉากจะคุ้นๆนะครับ
ไม่ไฟฮะ
ไม่ไม่ไฟไม่ไม่คือ
ไอ้ซอมบี้กลัวไฟเราอยู่ในนี้ซอมบี้ก็มาหาเราไม่ได้สิ
มั่นใจ
Leon?
ไม่จ้ะไอ้ leon
leon เฮ้ย
ใครอ่ะ
เฮ้ยนี่มัน
เจ๊
Sherry?
เชอร์รี่ใช่
ใคร
What are you
ไหม
อ่ะเชอรี่คือใคร
doing here?
I'm on protective detail.
ฉันมา
เชอรี่น่ารักจังเราเปลี่ยนใจเราเรามาชอบ
Yeah.
ปกป้อง
เอดาละ
I heard you became an agent.
เออฉันได้ยินข่าวว่านาย ไปเป็น agent แล้วนี่
Why are you here?
I'm tracking the man behind all this.
มาอยู่ ที่นี่ไง อ๋อเรากำลัง ตามคนมาน่ะ
Chief Security Advisor Simmons.
ตามเจ้าหน้าที่ซิมอน What
Th- there must be some sort of mistake.
เฮ้ย
I report to Simmons.
มีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าฉันจะรายงานซิมอนเอง
He's your supervisor?
We're on our way to meet with him right now.
ขอเป็น supervisor เป็นหัวหน้านายของเธอ ใช่ไหม
Where is he?
ฉันก็มาเพื่อเจอมันเหมือนกัน มันอยู่ไหน อ่ะแปลไม่ทันแล้วทีนี้
I need to know.
Jake!
ฉันต้องเฮ้ย ฉันต้องการจะรู้ ไอ้ยะ ดูไปดูมาเจ๊ก็หล่อเหมือนกันนั่นเนี่ย
อ๋อ
Let me handle this.
ฉันจัดการเองดีกว่านะ
I thought your orders were to avoid contact with anyone.
ฉันได้ยินว่า
Leon's not just anyone.
หน้าที่ของนายคือ ห้าม
He saved my life back in Raccoon City.
ติดต่อ กับใครไม่ใช่เหรอ leon เป็นคนช่วยฉันที่แรคคูนซิตี้นะประมาณนี้นั่นเอง
Fair enough.
ก็ดี หน้าตาคุ้น
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
Look out!
ๆทำไมต้องพาปัน หัว โอ้เจ๊ก ว้า นายนายหล่อมาก <laughs>
ว่า เจ๊ขอบใจนั้นที่เชื่อแฟนข่าวไม่ใช่นะ
ไอ้ part หน้า
หลายคน
part หน้าเราจะเล่นเราจะเล่นเจ๊กกันใช่ไหมหรือเล่นคริสนะ
เราต้องเล่นเจ๊ก่อนสิ
เอออันนี้อันนี้คือตัวปัญหาของเจ๊กใช่ไหมเจ๊กพามาทำไมเนี่ย มันอีกแล้ว เหรอ
Friend of yours?
ใช่ไม่ไม่คือผมอยากเล่นเจ๊เพราะ
เพื่อนนายนี่ไง
Ex-girlfriend.
ว่า
Guy doesn't know when to quit.
มันในเรื่อง
มันเป็นประมาณแฟนเก่าอะไรประมาณนี้มันบอกเจ๊กบอกไอ้นี่มันเป็นแฟนเก่าของมันนั่นเอง
Welcome to the club.
ต้อนรับสู่คลับ คือว่าเจ๊กจะหน้าตาหนุ่มมากเลยอะ
You get used to it.
หนุ่มกว่า leon เยอะเลยอะ
<laughs>
หน้าโคตรเด็กอะ
leon เข้มนะ
เฮ้ยหน้าเด็กมากเลย Help Sherry and Jake ฮะ
Got it!
ให้เราทำอะไรมันเอามัน
ช่วยเชอรี่แองเจ
เฮ้ย เฮ้ยมัน อ๋อยิงท้องมันเปล่ามันเป็นแดงๆอะ หน้ากากมันแตกเหรอไม่เปล่าวะ
เฮ้ยผมเห็นอะไรบนกล่องอ่ะ คือเราต้องปีนขึ้นไปบนกล่องแล้วล่อมันมาแล้วก็เอา
อ๋อล็อกขึ้นไปเลย
เอาอะไรสักอย่างบนนี้เนี่ยทับเนี่ยเอานี้มาทับเนี่ยเห็นป่ะคุณล่อมันมาล่อมันมา
ล็อกขึ้นไปเลย ตรงไหนอะ
เนี่ย
มันไปนู่นแล้วอะ
เนี่ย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 มันมีระเบิดอ่ะคน
เฮ้ยเจ๊เด้โอ้ยไม่รู้ตัวแล้ว
มันมีระเบิดอ่ะคนล่อมันมา
ตรงไหนนะกระสุนหมดแล้ว
เนี่ย
มีถังแก๊สใช่ป่ะ
ตรงเนี้ยข้างหลังคุณอ่ะเออ
นี่ไง
คุณออกไปจากถังแก๊สสิครับ
ออกมาแล้ว
ก็ผมยิงให้เอง
มันมันปีนขึ้นไปแล้วมันปีนขึ้นไปแล้ว
โอ้ย
ไปไหนวะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เราวิ่งล่อมาอยู่อะไกลๆตอน นี้
Take it from us. This guy's indestructible. Let's get the hell out of here.
มันบอกว่าให้พามันออกไปจากพวกเราไอ้ตัวนี้มันทำมันฆ่าทิ้งไม่ได้มานั้นเอง อ๋อ ต๊อก
นะ
ต๊อก
จำหนึ่งนะครับ
ต๊อก ต๊อก
เอาครั้งนี้ผมอยู่ทางขวาแล้วอะ
ห้องสี่คน เอ้าเราก็นึกว่าเราไปอันนี้มันส่งต๊อกไปนี่ว่ะ
เจเค
ไอ้ยะ
เยสแอมแป
ท่าสวยแบบนี้แอมแอมแปลกอะไปดีกว่าไม่อยู่เลยไอ้ตัวหาดีละเอ้าเฮ้ยมันมีปืนด้วยเหรอ
แอมแป
เจ๊เจ๊ เราใช้ First Aid Spray ได้ไหม เอ้า
มันบอกว่าอะไรอ่ะบอกด้วย
ระเบิดตัวเองได้ด้วย รู้สึกว่าหน้าที่ของของของคุณคืออะไรเราไม่รู้มันวิ่งมาแล้ว โอ้ยเช็ดเด้ลูกซอง
มันอยู่กับใครตอนนี้
เราใช้ First Aid Spray นะ ไม่ไหวแล้วนะ
อะไรใช่
รู้สึกว่าเราจะแย่แล้วต๊อกต๊อก ขอความเร็วฮะ
ครับผมกำลังคิดอยู่ อ๋อโอเค
Hey.
โอเคฮะ ช่วยกันช่วยกันช่วยกันเชอรี่เชอรี่ช่วยกันเปิดเลย
รู้สึกว่าเจ๊กจะโดนหนักแล้วตอนนี้แต่ไม่เป็นไรเจ๊กมันเฮ้ยเชดเด้อย่ายิงกูไอ้
ออนพินอ๋อ
You fought this thing before and you're still breathing?
กำ
I'm impressed.
กำ
Are you kidding?
เออ
ว่าสู้กับไอ้ตัวนี้ทั้งที่บาดเจ็บเหรอ อย่าล้อเล่นนะเดี๋ยวจากที่นี่กันเถอะ
ผมกำลังสตาร์ทรถอยู่เป็นนึงยังสตาร์ทรถอยู่
สตาร์ทรถด้วยเหรอ ทำในกับ Left โฟร์ Dead ต้องเติมน้ำมัน
สตาร์ทรถ
โอ้ย เฮ้ยช่วยด้วยไอ้
เป็นไงล่ะแล้วว่ามีรถ
มันเอาหัวไปชนรถแล้วอะ อ๋อ เรารู้สึกว่าเราต้องปีนแล้วล่ะตอนนี้
How is he still standing?
Don't get me started, but maybe the four of us can stop him once and for all.
เธอไม่เคยจะใส่ใจฉันเลย
เรามาแล้วเรามาแล้วเรากำลังไปบนรถแล้ว
เรามาแล้วอะไรผมอยู่ข้างหลังพี่
เราอยู่บนรถอะ
ผมมาละขอโทษครับพี่
มาทำอะไรอะ เรามาทำอะไรกัน ต้องหาอะไรอีกอะ
เราต้องทำอะไร อ๋อวิ่งไป
เอามันมาอยู่บนเอามันมาระเบิดกับรถหรือเปล่า ลูกกระสุนเราจะหมดแล้วเดี๋ยวเราขอหาหาของก่อน
ผมว่าเราต้องไปหอคอยหรือเปล่า
เป็น part ที่ปัญหามากใช่ไหมเราเนี่ย part นี้
ใช่ใช่ นี่ไงจริงด้วย
เอาเฮ้ยถอดแขนตัวเองได้ด้วย
อย่าบอกนะนั่นไงฮะ
อ๋อก็ อุปกรณ์มันเยอะว่ะ อู้อู้อู้อ่ะ
เยอะเหลือเกินนั่นนะ
Guys around to spare?
ใครจุดพลุวะ ไปไหนแล้ว
Give him credit. At least he came prepared.
โคตรสวย bye bye ไม่อยู่แล้วนะ
บ๊ายบายไหน
bye bye ไม่อยู่แล้วนะ เชื่อนี้ มันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ
Like I said, indestructible.
ผมเห็นอะไรแปลกๆด้วยคุณมานี่หน่อย
อย่างที่ฉันบอกไงมันทำลายไม่ได้
You were exaggerating. Afraid not. Doesn't mean we gotta make things easy for him.
ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับฉัน
ตามเจ๊กมาตามเจ๊กมา เราตามตามเจ๊กไปอยู่ คุณออกมาจากตรงนั้นยัง มี herb ด้วย เอ้ยต้องทำไงวะตรงนี้มีรถคันหนึ่งอ่ะ
มันมีถังระเบิดข้างบนนะเห็นป่ะ เราจะทำยังไงให้มันลงมา
คุณต้องควบคุมอะไรหลายๆอย่าง
โอเคฮะผมพอจะเดาอะไรออกแล้ว
มันเป็น part ที่ puzzle ยิ่งกว่าอันเมื่อกี้อีกนะ สำรวจก่อนแล้วกันเดี๋ยวก็รู้ เจออะไรก็บอกกันได้นะครับ
ครับ
เฮ้ยเจออะไรบางอย่าง อ๋อรถยก โอเคต๊อกแยกกันสำรวจนะ ต๊อกมันมีถังน้ำมันตรงเนี้ยถังระเบิดตรงเนี้ยถังแก๊สตรงเนี้ยเรา
นั่นแหละผมกำลังจะไปหาถังระเบิดอยู่
กำลัง ไม่คือเราเทถังแก๊สมาลงตรงนี้แล้วอะต๊อกล่อมาให้หน่อย จะยิงให้ ตรงที่เราอยู่อะ
Are you kidding?
คุณอยู่ไหน
Roger!
เจอละเจอละ
เนี่ยถังแก๊สเต็มเลยตรงเนี้ยที่เราอยู่อะ
เนี่ยเห็นละเห็นละ
เอามันเลยไปแล้ว อยู่ตรงไหนวะ
เชอรี่มานี่เชอรี่
ด้านหน้าด้านหน้าเชอรี่เชอรี่เดินไปเชอรี่เดินไปเชอรี่
สามสองหนึ่ง ไม่ไม่ตาย
เชอรี่ เชอรี่ ไอ้ด้านหลังมันมีเจ๊กับเชอรี่นี่นะมันจับไปได้แล้วอ่ะ
เรา mission fail แน่ๆเลย
เฮ้ยไม่ไม่เชอรี่หลุดแล้ว เอาเจ๊ให้หลุดเจ๊ก็หลุดแล้วถังแก๊สตรงนี้ถังแก๊ส
นี่ไงช่วยเจ๊กแล้ว
โอเค
นั่นแหละสวย สงสัยต้องใช้สองถังแก๊ส
อุปกรณ์มันหมดแล้ว เอาแล้วไง โอเคใช่ไหม
ไม่รู้ฮะจบแบบงงๆ
คงไม่ใช่ chapter สามนะ จะเร็วไปไหม
ไม่ไม่ chapter สี่
<laughs> โอ้เสา
ถ้าจบแค่นี้ก็นะ <laughs> ไม่คุ้มตังค์
นะ กำ นะคิดมาก
คือถ้าจะจบอย่างนี้ต้อง happy ending กับเอดาครับไม่งั้นไม่คุ้มตังค์
ไอ้ยะ เชอรี่
<laughs>
leon
อีกฝั่ง
leon
Building over in Kucheng.
เราจะไปที่คุณลองนะจ๊ะ
คุณลุงฮะ
คุณลุงโอเคไปที่ตึกคุณลุงนั่นเอง อิว ก็คือ
Gonna be all right?
เชอรี่บอกว่า
Let's just hope that J-Kid's as good as he thinks he is.
พวกเขาจะไปหาซิมอนที่คุณลุงนั่นเอง อ่ะ
อ๋อคือเราต้องไปฆ่าซิมอนที่คุณลุงนะฮะ
ถูกต้องเอาไปโอ้
Leon, do you read me?
ลีออนได้ยินฉันไหม
Let's go ไม่ได้ยินฮะ
ฮันนิแกนเขาพยายามจะติดต่อกับเราฮันนิแกน ฮันนิแกน
Oh, you went dark after the plane went down.
ตกลงลีออนแอบกิ๊กกับไฮนิเกนใช่ ป่ะ
I linked in a minute ago, but you weren't picking me up.
ฮันนิแกนเป็นเหมือน กับคนที่ให้ข้อมูลเรา หลายๆอย่างนะ
Listen, the building Agent Birkin mentioned isn't far